สวัสดีค่ะ ปานีมีประกันนะคะ วันนี้มีเหตุผลดีๆของการทำประกันมาบอก ห้า ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือความคุ้มครองทางด้านการเงินนะคะ ประกันช่วยปกป้องคุณจากความเสี่ยงทางด้านการเงินที่ไม่คาดคิด อย่างเช่นค่ารักษาพยาบาล หรือว่าค่าซ่อมแซม หรือแม้กระทั่งรายได้ที่หายไปในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บป่วยนะคะ ส่วนข้อสองค่ะ ก็คือความมั่นคงในอนาคต การทำประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่า แม้ในวันที่ไม่คาดคิด คนที่คุณรักก็ยังได้รับการดูแลนะคะ ส่วนข้อสามก็คือเป็นการวางแผนเพื่ออนาคตนะคะ ประกันช่วยให้คุณสามารถวางแผนทางการเงินเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญในอนาคต อย่างเช่น การศึกษาของลูกหรือว่าการเกษียณได้ด้วยนะคะ ส่วนข้อสี่ค่ะ ก็คือลดความเครียดค่ะ การมีประกันช่วยลดความกังวลในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เพราะว่าคุณรู้ว่ายังไงเสียก็มีประกันคอยปกป้องนะคะ ส่วนประการที่ห้านะคะ ก็คืออ่าเป็นการออมทรัพย์นะคะ ประกันยังสามารถ อ่าเป็นเครื่องมือในการออมเงิน และก็ช่วยเป็นอ่าประกันสะสมทรัพย์ แล้วก็ทำให้เก็บเงินพร้อมกับได้รับความคุ้มครองด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือเซฟวิดีโอเพื่อไว้ดูภายหลังก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ